สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
บ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้ประมาณ 100 ตารางวาค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ 103 ตารางเมตร วัสดุที่ใช้ก่อสร้างนะคะ เป็นโครงสร้างกัลวาไนซ์ทั้งหลังค่ะ โดยที่ไม่มีไม้เลยสักชิ้นเดียวนะคะ ใช้วัสดุที่ทันสมัยค่ะทุกท่าน พื้นที่ใช้สอยนะคะ มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัวค่ะ หน้าบ้านมีที่สำหรับนั่งเล่นนะคะสำหรับการพักผ่อนรับลมค่ะ มีเครื่องปรับอากาศ 3 ตัว มีกล้องวงจรปิด 3 ตัว ชุดครัวพร้อมซิงค์ มีเครื่องดูดควัน เครื่องทำน้ำอุ่น เคาน์เตอร์ซิงค์ ตู้แขวน ผ้าม่าน ตู้วางทีวี ราคาแปลงนี้นะคะ ราคาเหมาแปลงเลยนะคะ ทั้งที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแบบพร้อมเข้าพักกันได้เลยค่ะ ราคา 1,500,000 บาท ราคานี้ผู้ซื้อต้องจ่ายค่าโอนเองนะคะ สนใจอยู่ที่ตำบลบ่อปลาทอง อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ต้องการเข้าชมพื้นที่หรือว่าต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดล่วงหน้าและไปดูด้วยตนเองค่ะ ไปดูบรรยากาศสภาพแวดล้อมพร้อมตรวจสอบเอกสารด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ